นี่เรียกว่าเป็นขั้นตอนที่ง่ายดายที่สุด นี่ก็คือการผัดกระเพราฮะ สำหรับ Joke So Cool นี่ ขั้นตอนนี้นะครับ ที่ดูจะสบายที่สุดแต่วันนี้จะยากนิดนึง ติด กับดักตรงที่ว่า หมูมันแข็งแทบจะเป็นน้ำแข็งเลยนะฮะ เราก็เลยต้องผัดหมูก่อนนะ ใจเย็นๆกับมันพูดดีๆกับเขา ให้พวกเขานิ่ม และไม่ดื้อ คนอื่นจะใส่พริกกระเทียมก่อนของผมใส่รองจากหมู ค่อยเคี่ยว ปรุงกันนะครับ
ผัดผักบุ้งไฟแดง นี่ผัดกระเพราไฟแดงซะด้วย
นี่ไฟเริ่มจัดเต็มแล้วนะฮะ ตามมาแล้วครับไส้กรอก ไฟเขาแรงจริง เอาเขาไม่อยู่จริงๆ ใบกะเพราใส่หลังสุดนะครับ ความร้อนเดินทางตามเหล็กมาฮะ ไม่ควรใช้ทัพพีเป็นเหล็กล้วนนะครับคนโง่เท่านั้นที่ใช้
เขาเรียกตะหลิวหรือทัพพีวะ
ตะหลิวครับ หกเละเทะ